ฮาลาลนี่ค่อนข้างจะกว้างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารก็ดี ซึ่งถ้าเราเห็นถึงโอกาสของของคนที่เรียนด้านนี้เนี่ยนะโรงงานต่างๆที่มีการขอรับรองฮาลาลเนี่ยมีมากกว่า แปดพัน กว่าโรงงานในประเทศไทย ซึ่งตัวนี้เป็นตลาดรองรับที่ที่ใหญ่มากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถจะผลิตบุคลากรทางด้านนี้เพื่อจะป้อนเข้าสู่สถานประกอบการดังกล่าวเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลย ซึ่งการที่เราได้ร่วมกันหารือในเรื่องของผู้ที่ดูแลหลักสูตรเนี่ยก็เพื่อจะเห็นถึงช่องทางว่าการที่มีสถานประกอบการ ขนาดกลางขนาดใหญ่นะครับของประเทศไทยเนี่ยซึ่งได้รับการรับรองมาตรฐานฮาลาลอยู่แล้วเนี่ยแต่ยังขาดแคลนบุคลากรด้านนี้ในการที่จะไปควบคุมเป็น inspector เป็นเป็น consultant นะครับในเรื่องของการให้คำปรึกษาการกำกับดูแลการตรวจสอบอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งตรงนี้ยังขาดแคลนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นโอกาสที่ดีที่คนที่จบปริญญาตรีแล้วไม่ว่าจะจบสาขาอะไรก็แล้วแต่นะครับมาเรียนรู้เพิ่มเติมมา upskill นะได้รับประกาศนียบัตรแล้วก็ในอนาคตเนี่ยก็จะรับวุฒิของทางด้านสถาบันคุณวิชาชีพอีกด้วยเนี่ยก็จะเป็นการเสริมให้เกิดความแข็งแกร่งในเรื่องของมาตรฐานมากขึ้นอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของอาหารเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามีโอกาสมากมายเลย ในส่วนของบริการฮาลาลก็มีเรื่องของการท่องเที่ยวฮาลาลนะซึ่งทางสถาบันฮาลาลก็ไม่ได้มองข้ามในประเด็นนี้นะครับแล้วก็ยังมีหลักสูตรทางด้านของ Halal tourism นะครับต่อไปในอนาคตไป รวมถึง Halal โลจิสติกอีกด้วยนะครับซึ่งต่อไปเนี่ยในเรื่องของหลักสูตรระยะสั้นเราก็จะเปิดทางด้าน Halal โลจิสติกด้วยครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของตลาดที่จะรองรับบุคลากรด้านฮาลาลหรือว่ากำลังคนด้านฮาลาลเนี่ยมีมีมีโอกาสมากมากมากมายเลยนะครับอยู่ที่ว่าเราจะไป เปิดช่องทางยังไงให้ให้ ผู้ที่สนใจเนี่ยนะได้สามารถจะมาเรียนรู้ในในส่วนที่เป็นความเชี่ยวชาญจริงๆนะ
ผมอยากเรียนอย่างนี้ครับว่าในการดำเนินการเรื่องนี้นั้น เป็นการตอบสนองต่อความต้องการนะครับของผู้ประกอบการเอง และก็เป็นยุทธศาสตร์ของประเทศและก็ของภาคใต้ รวมถึงมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เองนะครับที่ได้บูรณาการองค์ความรู้โดยมอบให้ท่านผู้อำนวยการสถาบันฮาลาล นะเป็นผู้ดำเนินการหลัก นะครับในการแสวงหาภาคีต่างๆ ถึงแม้ว่าเราเปิดตัวในช่วงนั้นก็ ช่วงที่อยู่ใน การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า พอดี แต่ว่าเราก็มุ่งมั่นตั้งใจไม่ท้อถอยนะครับ หลายๆเรื่องต้องปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์นะครับที่อำนวย แต่ว่าเราก็สามารถสร้าง บุคลากรที่มีคุณภาพให้กับประเทศได้นะครับ
การจัดการระบบกิจการฮาลาลเนี่ยนะครับเราเราตั้งใจมากๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นท่านดำรงท่านอาจารย์ไพศาลพรหมยงค์นะครับท่านทุกท่านที่ที่ที่มาช่วยแล้วก็คณะวิชาต่างๆในมอเนี่ยเป็นการผนึกกำลังเพื่อสร้างหลักสูตรนี้เลย นะแล้วก็ตั้งใจว่า หลักสูตรนี้พอ เรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะไปทำงานในสถานประกอบการฮาลาลได้ทันที นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้เรียนว่าสนใจจะไปแนวไหน ซึ่งหลักสูตรเนี่ยเปิดกว้างอยู่แล้วนะครับจะไปประกอบธุรกิจเองก็ได้นะก็ก็ไม่ไม่ได้ติดขัดอะไรนะครับสามารถจะทำงานทำงานเองได้นะครับจะไปทำงานเป็น inspector เป็นผู้ตรวจสอบก็ได้ เราคิดว่าในเรื่องของการสร้างกำลังคนที่จะไปดูแลในรายการผลิตเนี่ย มันเป็นสิ่งที่จำเป็นนะเพราะว่าประเทศเพื่อนบ้านเรามีมานานแล้ว นะอินโดมาเลบรูไนเนี่ยเขาต้องเป็นเงื่อนไขหลักเลยนะถ้าไม่มีคนกลุ่มนี้ทำงานอยู่ที่รายการผลิตก็คือไม่สามารถขอเครื่องหมายฮาลาลได้
ผมอดิเรก บำรุงศิลป์นะครับ เป็นนักศึกษาหลักสูตรการจัดการระบบกิจการฮาลาลรุ่นที่สองนะครับ จากการที่ผมได้เรียนที่สถาบันฮาลาลนะครับ ผมได้นำไปใช้ ในชีวิตในการทำงานนะครับ ปัจจุบันทำงานเป็นที่ปรึกษาทางด้านมาตรฐาน ฮาลาลนะครับผม ผมอยากเชิญชวนให้ทุกท่านที่สนใจในเรื่องของมาตรฐานฮาลาลเข้ามาเรียนในหลักสูตรนี้นะครับ เพราะปัจจุบันนี้เรื่องของฮาลาลไม่ใช่เป็นเรื่องของมุสลิมอย่างเดียวแล้วนะครับ ในมุมมิติของฮาลาลเนี่ยเป็นการ เป็นฮาลาล for all นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าทุกท่านที่ได้มีได้มาเรียนในหลักสูตรนี้จะสามารถนำไปต่อยอดในเชิงพาณิชย์ ในเชิงธุรกิจ หรือในเชิงทางด้านการศึกษาได้เป็นอย่างดี ขอบคุณมากครับ
ครับผมอัสสลามุอะลัยกุมครับผมก็ฟาฮัดนะครับจากเพจฟาฮัดเป็นนักกำหนดอาหารนะครับก็เป็นหนึ่งในนักเรียนนะครับในหลักสูตรนะครับของการจัดการระบบกิจการฮาลาลนะครับซึ่งรู้สึกว่าดีใจมากนะครับที่ได้มาเรียนตอนแรกเนี่ยก็เข้าใจว่าเป็นคอร์สกับการแบบว่าเรียนศาสนาอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าพอเข้ามาจริงแล้วเนี่ยเรียนเข้มข้นมากเลยครับทั้งเรื่องของวิทยาศาสตร์นะครับไปทำแลบกันอย่างเข้มข้นนะครับแล้วก็เรียนระบบมาตรฐานต่างๆไม่ว่าจะเป็น จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี นะครับแล้วก็ได้ออกไปดูงานต่างๆเยอะแยะมากมายที่สำคัญนะครับไฮไลท์เลยก็คือการไปฝึกงานที่โรงงานจริงครับผมเนี่ยได้มีโอกาสนะครับผมได้เข้าไปในโรงงานเนี่ยยักษ์ใหญ่ระดับประเทศเนี่ยหลายโรงงานเลยครับแล้วก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ยากมากที่รับที่จะได้รับโอกาสต่างๆเหล่านี้นะครับในชีวิตนะครับก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆครับนอกจากนี้นะครับก็ยังได้เข้าไปในส่วนงานของฮาลาลของประเทศไทยนะครับก็คือคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นเป้าหมายหนึ่งนะครับของชีวิตมุสลิมที่อยากจะได้เข้าไปสัมผัสนะครับก็ถือว่าทำดีแล้วครับที่ได้ประสบการณ์ต่างๆเหล่านี้มานะครับเชื่อว่ารุ่นต่อไปเนี่ย ต้องอย่าพลาดแน่นอนครับอยากให้ทุกคนได้เข้ามาร่วมกันนะครับก็ขอเชิญนะครับขอบคุณครับ
สลามุอะลัยกุมค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านนะคะ ชื่อสัตวแพทย์หญิงนินารีมานบินิมานะคะ ก็เป็นนักศึกษาหลักสูตรฮาลาลนะคะ รุ่นที่สามนะคะ จากการที่ได้มาเรียนหลักสูตรฮาลาลที่นี่นะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยได้รู้ถึงขั้นตอนของกระบวนการของฮาลาล ได้รู้ถึงว่าฮาลาลเนี่ยจริงๆแล้วคืออะไรนะคะ ทำให้เรามีความเข้าใจมากขึ้น จากเดิมเนี่ยที่เราไม่เคยเข้าใจระบบฮาลาลมาก่อนนะคะ เราก็เข้าใจแล้วก็รู้ว่าเราควรจะต้องทำอะไร แล้วก็ทำให้เรารู้ว่า Halal เนี่ยจริงๆแล้วอะค่ะมีผลต่อเศรษฐกิจแล้วก็ธุรกิจทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศมากๆนะคะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องราวของ Halal เนี่ยยังทำให้น้องๆหลายๆคนนะคะสามารถที่จะมองเห็นลู่ทางของการทำอาชีพได้อีกหลากหลายอาชีพนะคะเพราะฉะนั้นนะคะก็ขอเรียนเชิญน้องๆทุกท่านนะคะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรของสถาบัน Halal นะคะมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะแล้วน้องๆนะคะจะได้ความรู้แล้วก็ได้ประสบการณ์อย่างที่น้องๆไม่เคยคิดมาก่อนเลยค่ะค่ะสลามอะลัยกุมค่ะ